ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7007 เย่ช้างมินเป็นคนชื่นชอบการพูดคุยและแสดงความคิดเห็น แต่เวลานี้ได้แต่คอยชงชาและรินชาให้ทุกคนอย่างขยันขันแข็ง แทบไม่เอ่ยคำพูดใดออกมา สายตาของเธอไม่อาจละจากใบหน้าลิ้นหวานชิว ยิ่งมอง ในใจยิ่งรู้สึกอิจฉา เมื่อมองดูรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณ บุคลิก และใบหน้าที่เต็มไปด้วยคอลลาเจน เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ รู้สึกอับอายจนไม่กล้าเงยหน้า หันกลับมามองตัวเอง มือที่ประคองกาน้ำชาทั้งคู่มองดูไม่เต่งตึงดังแต่ก่อน แม้แต่ละวันตนเองใส่ใจดูแลผิวพรรณไม่เคยขาด ไม่ว่าดูแลดีเพียงใด ไม่อาจต้านทานการกัดกร่อนของกาลเวลา แม้มือคู่นี้ไม่เคยผ่านการทำงานหนัก แต่เย่ช้างมินวัยเกือบ50 ปี มือคู่นี้ยังคงแห้งกร้านมีริ้วรอยเห็นได้ชัดเจน เมื่อหันไปมองมือทั้งคู่ของลินหวานชิว ยามถือถ้วยชามองดูดังมือหยกของเด็กสาว ยิ่งมองยิ่งรู้สึกละอายใจ ลินหวานชิวเป็นคนช่างสงสัย การรับรู้ของเธอที่มีต่อเย่ช้างมิน คนผู้นี้เป็นคนที่มีปรารถนาแรงกล้าอวดโอตนเอง เอาแต่ใจตัวเองอย่างยิ่ง เป็นสตรีก้าวร้าวหยิ่งยโสที่สุดในเมืองเยียนจิง คิดไม่ถึงเวลานี้เธอเป็นฝ่ายรินชาให้ทุกคน นิ่งเงียบมากจนผิดสังเกต เบื้องหน้าลินหวานชิวไม่มีกระจก ดังนั้นไม่สามารถมองเห็นใบหน้าตนเองที่เหมือนเด็กสาวอายุ 20 ปี แตกต่างจากเย่ช้างมินอย่างสิ้นเชิง เพราะเหตุนี้จึงไม่รู้สาเหตุที่เย่ช้างมินนิ่งเงียบ เหล่าผู้ชายกำลังพูดคุยกัน เธอไม่คิดขัดจังหวะ ดังนั้นจึงได้แต่มองเย่ช้างมินด้วยความสงสัย ช่วงเวลาหนึ่ง คนทั้งคู่สบสายตากัน ต่างลอบประเมินฝ่ายตรงข้าม ต่างรู้สึกเขินอาย โดยเฉพาะเย่ช้างมิน ขณะสบสายตามองดูหางตาลิ้นหวานชิว เป็นบริเวณที่สตรีกริ่งเกรง เป็นจุดที่ริ้วรอยปรากฏอย่างง่ายดาย แต่หางตาลิ้นหวานชิวกลับอ่อนนุ่มดังเต้าหู้ ทั้งเต็มอิ่มและนวลเนียน ไม่มีริ้วรอยหรือตำหนิใด เย่ช้างมินอิจฉามาก รู้สึกช่องว่างระหว่างตนเองและผู้อื่นห่างกันมากเกินไป ดังนั้นรีบก้มศีรษะด้วยความอึดอัด ระหว่างสบสายตา ลินหวานชิวเห็นแววตัดพ้อในดวงตาคู่นั้น ค่อยเข้าใจทำไมเย่ช้างมินลอบจับจ้องเธอตลอดเวลา ปรากฏว่าที่ดึงดูดความสนใจเธอคือยาเม็ดฟื้นชีพของเย่เฉิน เธอเป็นสตรีผู้หนึ่ง ทราบดีถึงความดึงดูดใจของยาเม็ดฟื้นชีพสำหรับผู้หญิงวัย 50 ปี ความอิจฉาของเย่ช้างมินเป็นธรรมชาติของปุถุชน แต่เมื่อลินหวานชิวคิดว่าเย่ช้างมินเป็นอาหญิงของเย่เฉิน เธอรู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อย เพราะเธอรู้สึกละอายใจ ตนเองเพิ่งได้รับยาเม็ดเต็มเม็ด ขณะที่เย่ช้างมินไม่มีคุณสมบัติจะได้รับ อย่างไรก็ตาม เธอไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ดังนั้นเธอทำได้เพียงแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นด้วยความอึดอัดใจ เย่ฉางมินไม่ใช่คนโง่เขลาเมื่อมองเห็นสีหน้าละอายใจของลินหวานชิวยิ่งมองยิ่งรู้สึกไม่สบายใจถึงขั้นอยากจะร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเย่เฉินเป็นหลานชายแท้ๆของเธอเหตุใดความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาจึงน่าอึดอัดเช่นนี้เมื่อคิดย้อนกลับไปเวลาที่ตนเองถูกกักตัวในบ้านเช่าที่จินหลิงช่วงปีใหม่ต้องฉลองเพียงลำพังในใจเต็มไปด้วยความคับข้องใจต้องร่ำไห้รำพึงรำพันกับนายผู้เฒ่าผ่านวิดีโอคอลหากทราบว่าหลานชายผู้นี้มีความสามารถมากขนาดนี้ต่อให้กักตัวเธอในจินหลิงเป็นคนรับใช้มาหลันผู้ชั่วร้ายผู้นั้นตนเองยินดีทำแต่โดยดีไม่เสียเวลาคิดแม้แต่วินาทีเดียวน่าเสียดายสายเกินจะเสียใจเวลานี้ตนเองสูญเสียโอกาสลงทุนในตัวเย่เฉินต่างจากครอบครัวกู้ทั้ง3คนพวกเขาลงทุนในตัวเย่เฉินนานกว่า 20 ปีไม่ว่าหุ้นที่ลงทุนจะดิ่งลงมากเพียงใดพวกเขายังเต็มใจถือหุ้นไว้ไม่ขายออกไปจึงไม่แปลกใจที่เวลานี้เย่เฉินทำดีกับครอบครัวของพวกเขามากเช่นนี้ บทที่ 7008 เมื่อเปรียบเทียบกันตนเองที่เป็นอาหญิงแท้ๆของเขากลายเป็นคนนอกที่ไม่มีผู้ใดต้องการเมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่ฉางมินเริ่มทบทวนชีวิตตนเองอยู่ในใจเธอถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กไม่เพียงพ่อแม่จะตามใจเธออย่างยิ่งแม้แต่เย่ฉางอิงพี่รองก็รักเธอมากเช่นกันต่อมาพี่รองแต่งงานพี่สะใภ้ก็ปฏิบัติกับเธอเหมือนเป็นน้องสาวตนเองแม้เย่ฉางมินจะถูกตามใจจนเคยตัวเวลานั้นแต่ยามอยู่ต่อหน้าพี่รองและภรรยาประพฤติตัวดีมีเหตุผลไม่เคยพูดหรือทำเรื่องใดนอกเหนือขอบเขตแท้จริงในใจเธอชื่นชมเย่ฉางอิงและอันเฉิงชีอย่างสูงขณะเดียวกันเธอยังรู้สึกต้องการพึ่งพาพวกเขาเธอรู้สึกพี่รองและพี่สะใภ้เป็นคนดีมากตลอดชีวิตนี้คงได้รับการปกป้องดูแลอย่างดีแต่คาดไม่ถึงคนทั้งคู่กลับมาเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยนับแต่นั้นตระกูลเย่ไม่เคยฟื้นคืนเป็นเช่นอดีตนายผู้เฒ่าแม้รักเธอแต่ไม่มีการดูแลเป็นพิเศษพี่ใหญ่ก็ไม่สนิทสนมกับเธอเป็นเวลานานที่เย่ฉางมินกลายเป็นบุคคลที่ถูกละเลยในตระกูลเย่สามีเธอรับการสนับสนุนจากพี่รองจนประสบความสำเร็จอย่างสูงแต่เมื่อพี่รองเสียชีวิตสามีเธอไม่ใช่คนที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นสูญเสียโอกาสพัฒนาที่ดีกว่าไม่มีความก้าวหน้าใดตลอดหลายปีที่ผ่านมาเย่ฉางมินค่อยๆหมดความอดทนกับเขาเมื่อมองดูตัวเองเวลานี้เย่ฉางมินรู้สึกชีวิตตนเองช่างน่าเศร้าไม่มีใครใส่ใจต้องระวังตัวตลอดเวลาแม้นายผู้เฒ่ายินดีดูแลตนเองแต่เวลานี้อายุมากทั้งสละตำแหน่งผู้นำตระกูลทรัพยากรทั้งหมดของตระกูลถูกควบคุมโดยหลานชายของเธอเย่เฉินแต่ตนเองไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลานชายคนนี้เธออดไม่ได้ต้องคิดถึงเย่ฉางอิงและอันเฉิงชีคร่ำครวญในใจ หากพี่รองและพี่สะใภ้ยังอยู่ เฉินเออคงไม่ปฏิบัติกับฉันเช่นนี้ หากพี่รองและพี่สะใภ้ยังอยู่ พวกเขาคงจะรักและดูแลฉันเหมือนเมื่อก่อนแน่นอน คงไม่เป็นเช่นปัจจุบัน ไม่มีใครเกรงใจ ยิ่งคิดเย่ฉางมินยิ่งรู้สึกเศร้าใจ เธอหาที่นั่งลงด้านข้าง ก้มหน้าแอบร้องไห้เงียบๆคนเดียว นายผู้เฒ่าเย่จงชวนจิบชาร้อนในถ้วยจนหมด เมื่อเห็นลูกสาวไม่เติมชาให้ เขาเคาะโต๊ะชาเบาๆพูดว่า ช้างมิน เติมชาให้พ่อหน่อย เย่ช้างมินที่ก้มหน้าร้องไห้ ทันใดนั้นได้ยินเสียงพ่อเรียกหาเธอค่อยรู้สึกตัว ไม่ทันแม้แต่จะเช็ดน้ำตารีบพูดว่า ได้ พ่อ ขณะที่พูด เธอหยิบกาน้ำชาขึ้นมารินให้เขา เวลานี้เย่จงชวนค่อยเห็นบนใบหน้าลูกสาวเต็มไปด้วยน้ำตา ดวงตาเธอแดงก่ำ เขาถามด้วยความเป็นห่วง ช้างมิน เป็นอะไรหรือเปล่า ร้องให้ทำไม เมื่อคนอื่นได้ฟังคำพูดนี้ ทั้งหมดมองไปที่เย่ช้างมิน เย่เฉินเห็นดวงตาสีแดงของเย่ช้างมินปรากฏรอยน้ำตาสองสาย มองเห็นความเศร้าโศกเงียบเหงาบนสีหน้าเธอ เมื่อเห็นทุกคนมองมาที่เธอ เย่ช้างมินรีบเช็ดน้ำตาด้วยมือทั้งสองข้าง ปิดปากพูดว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันแค่คิดเรื่องบางอย่าง เย่จงชวนรู้สึกกังวล ถามเธอว่ากำลังคิดอะไร อายุปูนนี้ยังร้องให้เหมือนเด็ก เย่ช้างมินไม่รู้จะพูดอะไร ได้แต่ก้มหน้าถอนหายใจ ไม่เป็นไร ฉันแค่คิดถึงพี่รองและพี่สะใภ้รอง ขณะที่พูด เธอยิ่งรู้สึกเสียใจมากขึ้น น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาจควบคุมได้ ร่ำให้เหมือนสายฝน ทุกคนตกตะลึง เย่ช้างมินคิดว่าเมื่อร่ำให้เช่นนี้คงทำให้ใบหน้าที่เมคอัพอย่างดีเสียหาย แต่เดิมละอายต่อใบหน้าของหลินหวานชิว ใบหน้าเปื้อนน้ำตาจนเลอะเทอะทำให้เธอดูเหมือนตัวตลก เธอรีบลุกขึ้นยืนพร้อมพูดด้วยความตื่นตระหนก พวกคุณคุยกันก่อน ฉันขอตัวไปห้องน้ำ รีบไปเถอะ นายผู้เฒ่าพยักหน้า โบกมือให้เธอ เย่ช้างมินรีบวิ่งออกไป เย่เฉินมองดูด้านหลังเธอ อดไม่ได้ต้องส่ายศีรษะเล็กน้อย นายผู้เฒ่ารู้สึกเห็นใจเย่ช้างมิน เขามองดูเย่เฉิน ถอนหายใจพูดเสียงเบา เฉินเออ หลายปีที่ผ่านมา ชีวิตอาหญิงคุณไม่ใช่เรื่องง่าย พูดจบเขารีบพูดเสริมว่า แน่นอน ฉันหมายถึงเรื่องทางจิตใจ ไม่ใช่ทางวัตถุ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย เขาเร่ร่อนใช้ชีวิตใต้ชายคาบ้านผู้อื่นมานานหลายปี เห็นธรรมชาติของมนุษย์มากมาย ทั้งความสุขความเศร้า ตนเองจะไม่เข้าใจได้อย่างไร